ລຳດັບຕໍ່ໄປຈະໄດ້ເຂົ້າສູ່ພິທີການໃນການບາສີສູ່ຂວັນ ຈຶ່ງໄດ້ຂໍອະນຸຍາດ ຂໍໂອກາດນຳພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ຫາກວ່າໄດ້ກ່າວວະຈະນະທຳຄຳໃດບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ຕ້ອງຂໍຂາບອະໄພຍະໂທດນຳພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານນັກປາດລາຊະບັນດິດເໝິດທຸກອາດທຸກອົງ ສາທຸนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูสยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูสยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูสยามะพุทธบูชามหาเตสะวันโตธัมมบูชามหาปัญญาวันโตสังฆบูชามหาโภคะวะโหติโลกนาทังอภิปูสยามะสาธุสักเคกาเมจารูเปคิริสิขาลาตาเตจันตาลิเควิมาเนทิเปลาเทจาคาเมตลุวนาคาหาเนเคหะวัตุมิเขเตภูมาจยันตุเทวาสรธาลวิสเมยคาคันธพนาคามเตทันตาสันติเกยังมุนิวาลวจะนังสาธามโวเมสุนันตุสุนันตุพนโตเยเทวาสังฆาสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีสีสิทธิภาพรบวรเวนวิเศษอาติเลกเตโสสายมังคลาสวัสดีไมตรีจงมีแก่นาโคตมนุษย์กุมพันคันธพายาคาเทพันดาสุลาสุรินอินพรมยมราชสุนาคตา สุมังคลาอุตตมโศกอุตตมโยกอุตตมดิธิอุตตมนาทีอุตตมา สังฆาอุตตมาเศรษฐาอุตตมา สีพิราชอินทาผาดพร้อมแต่ยางทั้งนาวางขาดคู่พร้อมกันอยู่ซ้อนล้อนอาทิตย์จร จันทลึกอังคารถึกมหาไสพุทธพหัสไปเป็นโศกสุขเศร้าอุตตามโยก แม้นวันดีเมื่อนี้เป็นวันดีที่อมตะโศกปสิทธิโยกความพำลักขณาฝูงขาทั้งหลาย ทางหญิงชายและน้อยใหญ่อุปสกอุปาสิกาทั้งหลายได้พร้อมกันมาทุกแห่งมาแต่งขันขับใบและใบสี แถมเติมปาลามีด้วยพิธีมุทิตาสักการะแก่มหา ผู้ที่ได้สำเร็จในปริยัติวิภาคฝ่ายบาลีวันนี้จึงได้มีผ้าขวัญแก้วยกย่อมา เพื่อจักได้กระทำลาบาสีมหาโศกตกแต่งตกถวายพร โยมญาติได้มานั่งเต่าอยู่ซ้อนล้อนตาสังอ่อนบุญละลาก วันนี้นั่นบ่ผัดผากไปไกลหาได้มามวนมากถือว่ามีจิตใจได้สมซื่นย่อยกยืนตามข้องตามทำนองมีมาแต่เขาก็แก่นเงาเล่าบูหานจัดเตรียมสภาอาหารเลื่อนไหลลาก หาได้มากป่ามวนมามีมาลาหอมห่วงเห่าจัดวางเขาดาวดาเพื่อนเท่าไหวบูชาเสินควันเจ้ากัว ให้มาอยู่ในคิงว่าซึ่นยืมของเส้นกันความดีสภาพโหมเนื้ออาจ ในตนฟงขาทั้งหลายของให้พระมหา เจ้าทั้งหลายเราภิกษุเจ้าทั้งหลายนี่นั่นจงได้มีวิริยากระทำเพียรเหียนศึกษา ทอดสธรรมดีแล้วของให้เจ้ากูจงทาลงศิลาที่คุณขมาก อดเยือนยากคอยกาทำเฮียนใจเสถียรแข็งขนาดมีความองอาจด้วยปัญญาทะลงวัดสาหลายขนาดสามารถพร้อมแผ่ภัยธรรม สุตตันตานิกายทั้งหลายอันวิเศษจบเพศพร้อมพระวินัยพระอภิธรรมไขแจ้งจอด ตาหลอดหอดถึงเท่าปัฏฐานทั้งอาธิกรรมอาธิอาธิกรรมอลังการ ไขเฮืองลาทั้งบุญลภาภากอจบดีเฮียนวิสาแปรบาลีตกแต่งได้แจกแจงตามพระคัมภีร์มีพระอภิธรรมถาวิภาวินี ก็จบดีสุดขนาดเอิ้นว่าปาดโดยสมบูรณ์ไตรปิฎกยกไว้ถึงคุณแหลมประโยชน์ก้าวได้โทษในปาปังสังขยาพันลนาได้ครบถ้วน วันนี้นั่นขาบวนล้วนสมบูรณ์ดีของให้เจ้ากูนี่นั่นเป็นสัมมนามัดมันยืนยงเทียราคา หอดหอยเศร้าภาวัดสาอย่าได้ถอยเท่าตาบต่อเท่า หอดพระนิพพานพุ่นแดกองขาเทน มาบัดนี้คณะญาติและพี่น้องได้สอดส่องพงษารวมกันมาสอยซื่นงามล้นเลื่อนใสดีจึงได้ประกอบพิธีบาสีสมโพธิทั่วไฟมีแต่ความโปโมปะโมดสมซื่นยินดีจึงได้กระทำหา หาควันมาบาสีวิจิตรบรรจงดีสีสะพาด ต่างเนื้ออาจแทนบูชาจึงได้คนไขว้หาสภาอาหารเลือไหลหลากหาได้มากป่ามวนมาแต่งใส่ผ้าป่าไว้ดีแล้วงามสะพาดแม่นสวยดีมีเสียใส่นั้นบ่เศร้ามาบัดนี้จึงไปได้ขน้อยนี่นาน มานั่งอาจถวายพรว่าสีสี มือนี้แม่นมือดีมือนี้แม่นมือมาน เป็นวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนแปดเล่าปีมาเสียงพุทธสังกลาดเมื่อนี้มาหอดแล้วสองพันห้าร้อย หกสิบแปดภาพันษาวันนี้เป็นมือมันมันให้พระคุณเจ้านิมาน ยิ่งกว่าก้อนพระแอนมันในเจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันในทุกองค์นิมาน ยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกยราชมันในมันยิ่งกว่าอากาศสุนตะวันมันในมันนะ ยิ่งกว่าผาจันใสส่องแจ้งมันให้ยามันยายิ่งกว่าขอกวางยามเดือนสีมันให้พระคุณเจ้านี่มันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแทนพญาพรหมแต่ฝากฟ้าวันนี้เป็นมือสง่าหมอเท่าว่ามือแข็งมือนี้เป็นมือสั่นวันนี้เป็นวันดีเป็นวันดีที่อมตะศอกตอกในนี้แม่นตอกไม่จันคันหน่วยนี้แม่นคันไม่แก้วบุญนาตอกแต่งแล้วจึงได้ให้ข้าคุณควานว่าเสือยื้อขวัญเจ้าให้เจ้านี่นั้นมาอยู่ในเคียงอยู่สวัสดีบ่ให้วันนี้นั่นขวัญพระแก่นไทยให้มาทอนแม่นอยู่เคียงว่ามาแย่ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้านี่นานไปอยู่ด้านแดนไกลให้มาซามือนี้แล้ววันนี้เนาอยู่กุฏิเสาแกนมาอยู่แทนท่าลงเทียนมาอยู่เทียนเก่าห่างว่ามาทอนขวัญเอ๋ยเออมือนี้นั่นเป็นมือสั่นวันนี้นั่นเป็นวันดีวันดีที่ละแม่นมือหวังเฮาวันนี้นั่นถือว่าเป็นวันดีตามบูหันแต่เขาเพิ่นได้แต่งยกมาคันว่าควันเจ้านี่นั่นให้มาถอนมาอยู่เหนืออยู่เคียงอยู่สวัสดิ์สนีบ่ให้นะเออขันว่าขวัญพระคุณเจ้านี่นั่นมาฮอดแล้วฟุ้งขาหน่อยซื่นซอยยินสังอ่อนขออมอ่านไว้พรด้วยบาทภาคาถาองค์สัมมาพุทธเจ้าทั้งหลายจังว่าสาธุเด้อขออำนาจคุณพระรัตนตรัยแก้วพุทธาลงศีลาที่คุณคำมาข้าหน่อยหาขอนอบน้อมบูชาคุณนาสอนสามสิ่งคือรัตนตรัยแก้วกิ่งดวงดีกับทั้งคุณประเสริฐสีทุกแห่งทุกแรงลาสวงสวรรค์มาเสกสรรเป็นพระพรชัยอันวิเศษคืออายุวันนาสุขาภาลา อาโลคยาปฏิภาณาอาธิปติคุณสามสมบัติทุกเยืองขอเดชะอานุภาพกะเดืองธรณีดังแสงสุริส่องสว่างโลก ให้ให้โศกโยสวัสดียันทุนนิมิตาโลคีให้เสียเสียงขอเข็นเกียงนั้นให้สูญไสยโตภาวังไสยมังคลังจงเป็นไสยมหามงคลนั้นเว้นเยียงทุกทวนเทียงบลบวนแก่ทุกองค์ทุกท่านนั้นเดก็ขาดเทิน.